Ulti ฆ่ามันเพื่อน อืมแค่ไหนกันเชียว แค่ไหนกันเชียว เป๋นี่โดนตัวนึง เอามีอาร์ละกัน น่าจะสู้ได้อยู่ครับไอ้เพื่อนออกได้ปะเพื่อน เพื่อนฉันอย่าทำเพื่อนผมครับ อย่าทำเพื่อนผมครับ อืม อุ้ยเข้ามาเลยเหรอเพื่อน จากก้าวเกี่ยวกาดเกินไปเปล่าก่อนจะไปรับชมคลิป ผมขอแนะนำร้าน termcodegame บริการเติมเกมราคาถูก เกมมือถือเกมออนไลน์ ให้บริการมากว่า สาม ปี เติมง่ายสะดวกปลอดภัย ทางเพจจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายนะครับ ปลอดภัยไว้ใจได้ เติมเกม Mobile Legends ง่ายๆ เพียงใช้แค่ ยู ไอ ดี นะครับ ไม่ต้องให้รหัสผ่าน โบนัสเพชรสูงสุดถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ คุ้มกว่าเติมเองแน่นอนนะครับ นอกจากนั้นยังมีบริการเติมเกมอื่นๆอีกมากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็น อาร์ โอ วี Free Fire FIFA Online Valorant หรือว่า Call of Duty Warzone และเกมอื่นๆอีกเยอะเลยครับ ก็สามารถเติมได้นะครับ บริการฉับไวใส่ใจลูกค้า ทักหาเพจ termcodegame ได้เลยนะครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับผม
何のためにおののく？家族、信念、そんなもの
สวัสดีเพื่อนๆชาว
俺は持ってない。
Mobile Legends Bang Bang Can you smile in the crying to something wrong กันด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาเล่น Alucard นะครับ ซึ่ง Alucard เนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงการดูดเลือดแบบใหม่ใช่ไหมครับ มันก็ดูดเลือดจาก passive ออกนะครับ แต่ว่าจะเป็นดูดเลือดไฮบริดให้ใน ulti ของ Alucard นะครับ แล้วก็วันนี้ผมจะมาลองเล่นดูนะครับ ว่าแบบมันจะดูดเลือดเยอะขนาดไหนนะครับเพื่อนๆ โอเค เดี๋ยวก่อนอื่นเราไปดูไอเทมอุปกรณ์ของ Alucard กันก่อนนะครับ โอเคครับเพื่อนๆนี่ก็คือเซตไอเทมอุปกรณ์ของ Alucard ที่ผมจะใช้นะครับ ชิ้นแรกเนี่ยผมจะออกเป็นรองเท้ากัน ซี ซี นะครับ แล้วก็จะตามมาด้วยดาบเจ็ดสมุทรเลยนะครับ ต่อมาก็จะเป็นนักล่าโจมตีนะครับ มีเจาะเกราะนิดนึงแล้วก็มีลด cooldown นะครับ ต่อมาก็จะเป็นดาบเขียวเลยนะครับ ซึ่งผมจะออกดูดเลือดชิ้นเล็กอ่ะอันสี่ร้อยหน้าตั้งตั้งแต่ชิ้นสองหรือชิ้นสามนี่นะครับ ต้องรอดูว่าตอนนั้นเราแบบเสียเลือดเยอะหรือเปล่านะครับเพื่อนๆ แล้วผมค่อยออกสามง่ามในชิ้นที่ห้านะครับ แล้วชิ้นสุดท้ายเนี่ยจะออกปิดเจาะเกราะนะครับส่วนไอเทมสำรองเนี่ยจะมีโล่ตัดเลือดแล้วก็ตายเกิดนะครับเพื่อนๆ ส่วนในเบมที่ผมใช้เนี่ยผมจะใช้เป็นของนักฆ่านะครับ ก็คืออันแรกเนี่ยจะอัพเป็นเจาะเกราะแบบประยุกต์ห้าแต้มนะครับ อันที่สองจะเป็น skill ดูดเลือด แล้วก็อันสุดท้ายจะเป็นฆ่าแล้วได้เลือดนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูในเกมกันครับว่า Alucard เนี่ยมันจะแบบดูดเลือดแรงกว่าเดิมหรือเปล่านะครับเพื่อนๆ โอเค เดี๋ยวไปดูในเกมกันเลยครับ โอเคครับเพื่อนๆ ตอนนี้เราก็อยู่ในเกมกันแล้วนะครับผมจะอัพมาสองมาก่อนนะครับ อัพสองมาฟาร์มก่อน เพราะว่า cooldown มันจะค่อนข้างน้อยนะครับ แล้วก็ค่อยอัพหนึ่งนำนะครับ คือแบบมันปรับเปลี่ยนการดูดเลือดแบบใหม่ ผมยังไม่ได้ลองดูนะครับ ว่าแบบมันมันดูดเลือดเยอะกว่าเดิมหรือว่ามันน้อยกว่าเดิมนะครับ เดี๋ยวค่อยลองดูกันนะครับ แต่ว่าผมว่า skill พวกอะไรเงี้ยมันน่าจะแบบ ก็น่าจะดูดเลือด ถ้าแบบเรามีไอเทมดูดเลือดน่าจะดูดให้อยู่นะครับ แต่ว่าถ้าเราไม่มีไอเทมมันไม่น่าจะดูดให้นะครับสำหรับพวก skill หนึ่ง skill สองนะ ผมว่านะ คิดว่านะครับ ฝั่งนู้นอลิสฟาร์มเหรออุ้ยอลิสฟาร์ม น่ากลัวนะครับอลิสฟาร์ม เพราะว่าแบบตอนเวลสี่สามารถแบบไล่ gank ได้แบบรัวๆนะครับอลิสฟาร์มเนี่ย จะค่อนข้างเป็นตัวที่แบบน่ากลัวระดับหนึ่งอยู่นะครับ แต่ว่าตอนยังไม่เวลสี่ก็ยังไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับ ผมรู้สึกว่าทำไมมัน ผมรู้สึกไปเองหรือเปล่า ทำไมมันเบาเบา <laughs> มันฟาร์มเบามากเลยนะครับเนี่ย ผมคิดไปเองแน่เลยผมว่าใช่ไหม โอเค เดี๋ยวผมออกเป็นรองเท้ามาก่อนแล้วกันนะครับจะได้แบบวิ่งแก๊งรัวๆหน่อย
足を引っ張るなよ。君たちを助けに行く余裕はないからね。
ปกติผมจะออกเป็นดาบเจ็ดสมุทรก่อนแล้วค่อยออกรองเท้านะครับ แต่ผมรู้สึกว่าตานี้ผมอยากวิ่งเยอะๆ โอเค เฮ้ย เพื่อนดึงโดนเหรอนะ สวยเพื่อน
暗闇よ。
ปาบ เอ้า ผมไอ้นี่ไม่โดนเมื่อกี้ ผมตวัดดาบไม่โดน <laughs> กะจะบัดตวัดดาบเท่ๆลาดเพื่อนซะหน่อยเมื่อกี้ โอ้โห ตวัดไม่โดนนะครับ โอเคเพื่อนกำลังไป แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวผมจะลองออกดูดเล็กมาอันนึงนะครับ ไม่รู้ว่ามันจะดูดให้หรือเปล่า โอเค เดี๋ยวตรงนี้ให้เพื่อนเคลียร์ไปแล้วกันนะครับ เฮ้ย ผมไม่มี ulti อ่ะเอาลงปะวะเนี่ย
殺戮は
ไม่มี ulti นะครับ
見せて暗闇よ。
เอาไม่ลงนะครับ ไม่มี ulti ulti มาช้าเกินนะครับ เมื่อกี้เขาดูดเลือดจนจะเต็มหลอดแล้วนะครับ เนี่ยครับ อลิสมันเก่งตรงนี้แหละครับ ถ้าแบบเล่นอลิส jungle อ่ะต้นเกมแบบแม่งโหดมากนะครับ
に恐怖も服も
นี่แต่เจอแซกแล้ว
存在しない。
แซกโหดกว่า โอเค แต่ผมออกเป็นดาบเจ็ดสมุทรมาก่อน โอเค ทำไมผมรู้สึกว่ามันเบากว่าเดิมเยอะมากนะครับเนี่ยอารูเนี่ย ว่าผมคิดไปเองใช่ไหม <laughs> รู้สึกตีแบบไม่ค่อยเข้าเลยครับเนี่ย
父の名誉を取り戻したい。
อืม ไม่ทัน อู้เฟียเฟีย ผมลืมว่าผมแท็กเวลไม่ได้นะครับ ห้าวิ สี่วิ อาริสน่าจะอยู่ในป่า เดี๋ยวผมรอมีกดก่อนแล้วกันนะครับ อ๋อ อาริสอยู่นู่น โอเค ตีไปเลย
足を引っ張るなよ。君たちを助けに行く余裕はないからね。
อุ้ยแซกแซก อติฆ่ามันเพื่อน
暗闇よ。
อืม แค่ไหนกันเชียว แค่ไหนกันเชียว
来るわ。
อือ เนี่ยมันต้องแบบมีไอเทมดูดเลือดก่อนนะครับ skill หนึ่ง skill สองมันถึงจะดูดเลือดนะ เฮ้ย เล่นมันเพื่อน โอ้โห เพื่อน ulti สวยอ่ะเมื่อกี้ ไม่ตายนะครับ อ่า ไม่ทัน เขากด ulti แล้วแบบวิ่งไปไวมาก เล่นมันเพื่อน โอ้โห ผมดันไปนี่โดนตรงนู้น เอามีอาร์ละกัน น่าจะสู้ได้อยู่ครับ เดี๋ยวไปเอาเต่าต่อก่อนครับ เอ๋ใจเย็นเพื่อนใจเย็น เดี๋ยวไปเอาให้ บอกเพื่อนก่อน ไม่มีฟาร์มนะครับ เออตีอยู่เนี่ย ยังจะบอกอีก <laughs> โอเค เดี๋ยวผมขอเข้า buff อลิสหน่อยละกัน เอ้ย ผมเอาเฟย่าลงหรือเปล่าเนี่ย เพื่อนมีตัดเลือดหรือยังอะ โอ้โห มีอาโดนพอดี เอาไม่ลงครับ ยังไม่มีตัดเลือด อืม ต้องเข้าเป็นจังหวะ แต่เฟย่าไม่น่าจะเอาลงนะครับ โอ้โห เฟย่าโหดรัวเกิน เอื้อ เรียบร้อย <laughs> ฮันเนาะ วาบวาบวาบฆ่าได้ตัวเดียวแล้ววาบเลยนะ <laughs> โดดแซกค่ะ เพื่อนเราไม่วาร์ปเสียคืนนะเพื่อน เดี๋ยวมันต้องเจอผมวาร์ปครับ ไอ้พวกฆ่าได้ตัวเดียวแล้ววาร์ปเนี่ย โอเค ปล่อยเขาไปก่อนละกัน อ๋อ มีอามานี่เอง ถึงว่าละห้าว อือหือ แล้วมันยังไง เขาวาร์ปไปก่อนนะครับเมื่อกี้ skill เรามาไม่ทัน สวยเพื่อน มีซิตาดึงแบบสวยจัดนะครับ ดึงมาดิเพื่อน เดี๋ยวเราโจมตีให้ ขอแค่ดึงโดนอะ จัดมา โอเค อีกฝั่งเขาไม่อยู่ให้ดึงแล้ว เขาอยู่ตรงกลางกันหมด เดี๋ยวเรารีบเอาป้อมนี้รีบไปหาเพื่อนดีกว่านะครับ เฮ้ยเพื่อนออกได้ปะ เพื่อน เพื่อนจัด อย่าทำเพื่อนผมครับ อย่าทำเพื่อนผมครับ อืม เรียบร้อย การเสียสละของนายดีมากเพื่อน เดี๋ยวไปเอาเต่าทันหรือเปล่าเนี่ย น่าจะทันอยู่นะครับ เดี๋ยวผมขอออกเป็นสามง่ามก่อนแล้วกันนะครับ ค่อยออกเป็นดาบเขียวทีหลังนะ ผมรู้สึกว่าตานี้ผมต้องแบบรีบปิด damage อีกฝั่งอะ โอ้โหแซก <laughs> ไม่ได้เดินแซก <laughs> ขอได้ปะเพื่อน thank you มาลาดแล้วก็ thank you เพื่อน <laughs> เฮ้ย จอยเรา มาทันปะเนี่ย จอยเพื่อน เออเรียบร้อย ไม่ทัน อุ้ย ไม่ทันนะครับ เออ ได้ตัวหนึ่ง แล้วก็ skill หมดแล้วครับ เอื้อ เรียบร้อย ได้แค่ตัวเดียวนะครับ ยังไม่มีตัดเลือดนะ ผมไม่มีตัดเลือดอ่ะ อ่า คอสยิง ยิง ยังไง ยังไง วางเงา สลับเงาเพื่อน มันอยู่ฝั่งนู้น จาริจุก ทันปะ มีสตาร์ สวย อันตีสวยอยู่ครับ เอ้า เขาวิ่งมาแบบนี้ก็โดนสองตัวดิครับ เทศกะเทนโช โอเค ผมได้สามง่ามแล้วครับ ต่อมาจะออกเป็นดาบเขียวแล้วกันนะครับ เดี๋ยวรอดูมินผม เอ๊ะ มินไม่ได้ออกตัดเลือดนะครับ เดี๋ยวผมรอดูว่าผมจะออกดีหรือเปล่านะครับ แต่น่าจะต้องออกแหละครับ เพราะว่ามันไม่มีคนออกอะ อีกฝั่งดูดเลือดแรงทั้งอลิสทั้งเฟย่าเลยนะครับ หลอดน่าจะได้หลอดฟรีๆอยู่ครับตอนนี้ เดี๋ยวผมขอออกเป็นตัดเลือดมาก่อนแล้วกันนะครับ ผมจะออกเป็นตัดเลือดของแท้งนะ เพื่อให้แบบผมถึกขึ้นด้วยนิดนึงนะครับ อุ้ยเข้ามาเลยเหรอเพื่อน จากก้าวเกี้ยวกาดเกินไปเปล่าเกี้ยวกาดเกินไปเปล่า อือหือเข้ามาทีละตัวก็เดี้ยงหมดดีครับอลิสเมื่อกี้แบบเข้ามาแบบจุกจ้าบมากนะครับถึงจะดูดเลือดก็เถอะแต่มันไม่ได้ดูดแรงขนาดนั้นนะครับอลิสเนี่ย <laughs> โอเคน่าจะได้ป้อมกลางแล้วครับป้อมระเบิดไปหรือยังอ่ะ อือ มาจริงดิ โอ้ยแต่โดนไอ้นี่ฝั่งนี้ก่อนนะครับเมื่อกี้เฟย่าเขาฟิกไปข้างหลังนะถ้าเขาฟิกอยู่ข้างหน้าเมื่อกี้น่าจะโดนเราอยู่ครับคอสมายังคอสเออคอสลามไปได้หนึ่ง ได้สองไหมเออได้แค่หนึ่งครับมิจิตะยังไง ulti ไปสวย เออ เล่นมาเลยพวก อืม ผมมีตัดเลือดอยู่ครับน่าจะพอสู้ได้อยู่แต่เขาน่าจะจุกไปข้างหลังโอเคไม่เป็นไร เดี๋ยวมาเอา buff ตรงนี้ก่อนแล้วกัน เฮ้ยจอยเราไปสู้ป้อมจนได้แล้วนะ เพื่อนดึงสวยอะ อะไรอะไรดูดเลือดแล้วไง โอ้โหจูล่งวิ่งเข้ามาเอ้ามีคนฟิกเตะครับจังหวะนี้เอื้อเรียบร้อย <laughs> โดนจอยสะท้อนครับเมื่อกี้อืมเรียบร้อย หมด เดี๋ยวขอ warp ใส่ศพคืนก่อนนี่ไง warp ใส่ใคร warp ใส่ใครต้นเกมอะฮะฆ่าได้ตัวเดียวฆ่าได้ตัวเดียวแล้ว warp โอเคขอ warp ก่อนละกัน <laughs> ผมลืมสังเกตเลยว่า ulti อ่ะมันดูดเลือดเยอะหรือเปล่านะครับเพื่อนๆตานี้อ่ะคือแบบไม่ได้ไม่ได้สังเกตเลยครับมัวแต่แบบ fight แบบนัวมากเลยครับตานี้แบบใส่กันอย่างเดียวเจอหน้าปุ๊บใส่กันอย่างเดียว <laughs> โอเคครับก็มีประมาณนี้นะครับเพื่อนๆสำหรับ Alucard damage ที่เราทำไปตอนนี้ก็ สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับรับ damage ไป สามสิบ นะครับโอเคครับถ้าเพื่อนๆชอบฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ คลิปหน้าจะเป็นตัวอะไรไว้รอดูกันครับเพื่อนๆบ๊ายบายครับ เจอกัน